สวัสดีค่ะ มาพบกับ NangCin ในช่อง NangCin Handmade วันนี้นางซีนจะพามาทำกระเป๋าคุณหนู น่ารักมากเลย ลองทำง่ายๆค่ะ ไม่ยากค่ะ ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ริบบิ้นเบอร์ 2 นางซีนตัดขนาดที่ความยาว 18 นิ้วจำนวน 3 เส้น ใช้ริบบิ้นกากเพชรนะคะ เหรียญค่ะ กรรไกร แม็ก เทปกาวสองหน้า โบตกแต่ง และก็ ดิ้นไว้สำหรับทำ หูกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ 10 เซนนะคะ แล้วก็มัด ปลายทั้งสองด้านเป็นปมแบบนี้ไว้เลย เรามาเริ่มต้นวิธีทำกันเลยนะคะ นำริบบิ้นพับครึ่งตัดปลายแหลมทั้ง 3 เส้นเลยนะคะ นำ ด้านขวา พับลงมาเป็นสามเหลี่ยม ตรงกึ่งกลาง ก็พับสามเหลี่ยมลงมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เส้นเดิมค่ะ อ้อมไปด้านหลังค่ะ แล้วก็อ้อมกลับมาด้านหน้าค่ะ นำเส้นที่อยู่ด้านซ้าย สอดเข้าช่องนี้นะคะ เพื่อเป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ เราจะทำริบบิ้นเส้นตรงๆให้มันเป็น เหมือนมุม เป็นเหมือนรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้เนาะ สองเส้นที่เหลือทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เส้นที่2เสร็จแล้ว ไปเส้นที่3 เรียบร้อยแล้วค่ะ มาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ นำริบบิ้นขึ้นมา2เส้น วาง ทับกันในลักษณะนี้นะคะ สำหรับมือใหม่ แนะนำให้ ใช้แม็ก ไว้เลยค่ะ แต่ถ้าใคร ชำนาญแล้วไม่แม็กก็ได้ มันจะได้ง่ายต่อการสานเนาะ เส้นที่3มาวางโดยที่ให้เส้นด้านบนอยู่ด้านล่าง ในลักษณะนี้แล้วก็ แม็กไว้เหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มสานจากเส้น กลาง ออกมา เส้นนอกนะคะ เขาเรียกว่าเส้นที่2เส้นที่3ด้าน ขวามือก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะสาน เราต้องใส่หูกระเป๋าที่เตรียมไว้ก่อนเพราะเราจะสานในส่วนของหูกระเป๋าก่อนนะคะสานตรงส่วนนี้ก่อน โอ้ย แมวร้องค่ะเขาอยากออก แมวแมวแมวใหญ่เลย <laughs> ขออภัยนะคะที่มีเสียงแมวรบกวนบ้าง เริ่มสานกันเลยนะคะจาก ฝั่งขวาก่อนแล้วก็ค่อยไปฝั่ง ซ้ายนะคะเริ่มจากเส้นที่2เส้นที่3เส้นที่2ฝั่งขวาค่ะ บน เส้นที่3ล่าง ก็จะฝั่งซ้าย ก็จะมีริบบิ้นทั้งหมด5เส้นนะคะ เส้นที่2ค่ะของฝั่งซ้าย ล่าง บน ล่าง เส้นที่3ของฝั่งซ้ายค่ะ บน ล่าง บน เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ โอ้ทั้งเสียงแมวเสียงเด็กเลยทีเนี้ยแข่งกันร้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อได้ชิ้นงานในลักษณะนี้แล้วเราจะเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยนะคะเราจะเริ่มสานจากด้านขวาเส้นที่3นะคะเส้นนอกสุดเลยนะ เริ่มค่ะ ล่างพับบน ฝั่งซ้ายค่ะเส้นนอกสุด บน ล่าง บนสานตามลายเขาไปเลยนะคะ เส้นไหนอยู่ล่างเราก็สานขึ้นข้างบนเส้นไหนอยู่บนมันก็ให้เขาอยู่ข้างล่างจบไปแล้วหนึ่งรอบค่ะ ต่อไปรอบที่2เส้นนอกสุดด้านขวาค่ะ ล่าง บน ด้านซ้ายค่ะ บนล่าง บน เสร็จไปแล้ว2รอบ รอบที่2อย่าลืม ใส่เหรียญนะคะอย่าลืมใส่เหรียญลงไปนะแต่NangCinขอไม่ใส่เหมือนเดิมต่อไป รอบที่3รอบสุดท้ายเราจะสานจากเส้นนอกนี่แค่3รอบนะคะ รอบที่3เริ่มค่ะ ล่าง บน ฝั่งซ้ายค่ะ บน ล่าง บนเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปจะเก็บชิ้นงานกันค่ะ เก็บจากฝั่ง ขวานะคะ เส้นแรกค่ะ สอดเก็บตามลายค่ะ เส้นที่2สอดเก็บเส้นนี้นะคะ เส้นที่3เขาจะอยู่ลึกลับหน่อยนี่เลยเส้นที่3คือตรงเปิดดูขึ้นมาค่ะตรงช่องนี้เลยนะคะ ที่3เรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นฝั่งซ้ายหมุนน้องขึ้นมาค่ะเราจะเริ่มเก็บจากเส้นมุมก่อนเส้นแรก สอดเข้า ตรงมุมเลยนะคะล็อกมุมไว้เลยนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่ 2ก็ตามลายเลยค่ะ เส้นที่ 3 ตามลายค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ดึง จัดให้เขาได้รูปได้ร่างให้ริบบิ้นไม่หย่อน ให้ริบบิ้นพอดีพอดี กระชับเข้ามาค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ สอดเก็บริบบิ้นไปตามลายเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตัดเศษที่เหลือทิ้งไปเลยค่ะ ตัดระวังนะคะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป เอาโบมาติดให้เขา ก็เสร็จแล้วทีเนี้ย ติดโบให้น้องเขาให้น้องกระเป๋าก่อน ตัดเทปกาวสองหน้ามานิดนึง แปะโบลงไปค่ะ แปะไปลงที่โบ เรียบร้อยแล้ว ติดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระเป๋าคุณหนู โอ้ ดูเป็นคุณหนูจริงๆ สวยน่ารักมากเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะด้วย แล้วก็ทำไม่ยากค่ะ ไม่ซับซ้อน เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ นางซินขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง NangCin Handmade ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ